เกาะเต่าเนี่ยเป็นเกาะเล็กๆเกาะหนึ่งในประเทศไทยหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินบ้างแต่ว่าอาจจะไม่เคยมาด้วยซ้ำมันเดินทางยากหน่อย เกาะเต่าเนี่ยเป็นเกาะที่มีประชากรนะครับนักท่องเที่ยวมาประมาณ 500,000 คนต่อปีนะแล้วก็ generate income เข้าประเทศเนี่ยอยู่ประมาณ 8,000 ล้านบาท ตอนนี้ผมอยู่เกาะเต่านะแล้วมันมีเรื่องทางธุรกิจและการตลาดที่น่าสนใจมากๆเรื่องหนึ่งถ้าเทียบกับจังหวัดอื่นๆที่เป็นจังหวัดใหญ่เนาะแล้วเป็นจังหวัดท่องเที่ยวพอกันเนี่ยเกาะเต่าเนี่ยถือว่าเหนือกว่าจังหวัดอื่นๆที่เป็นจังหวัดท่องเที่ยวเลยนะครับหลายๆจังหวัดเลยถามว่าทำยังไงนะครับคืออย่างนี้ปกติการท่องเที่ยวทั่วๆไปมันก็จะไม่ได้มี niche จับอะไรใช่ไหมแต่เกาะเต่าเนี่ยต้องบอกว่าเขามี niche ถึง2 niche ที่เป็น niche แบบระดับ global เลยคนคิดอย่างนั้นแล้วดังมากๆ niche ที่ 1 คือการดำน้ำเขาบอกว่าเกาะเต่าเนี่ยความสวยงามเนี่ยติดอันดับ1ใน 5 ของการดำน้ำเลยนะครับเขาบอกว่าทั้งราคาทั้งทุกอย่างเหมาะสมไปหมดเลยแล้วก็เป็นที่โด่งดังแล้วก็ทะเลตรงเกาะเต่าเนี่ยสวยมากมีสัตว์ที่คนนักดำน้ำเนี่ยอยากดูเยอะจริงๆแล้วการเรียนดำน้ำที่นี่นะต่อวันเนี่ยมันหลักหมื่นเลยทำให้คนที่เข้ามาในเกาะเต่าเนี่ยเขาเป็นสั้นๆเนี่ยแต่ราคาสูงมากและส่วนที่ 2 จะเป็นส่วน Wellness Tourism ซึ่ง Wellness Tourism เนี่ยเป็น niche อีก niche หนึ่งที่ตอนนี้ growth rate demand มันสูงมากๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวต่างชาติก็จะเข้ามาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการนั่งสมาธิการเล่นโยคะการทำ sound healing การทำ ice bathing เนี่ยนะครับในเกาะเต่าเนี่ยเยอะมากซึ่งพอมันมี niche แบบนี้คนที่เข้ามาเขาก็มา spend กับเรื่องที่มันมี niche ราคามันก็บวกขึ้นไปได้นะครับคราวนี้จุดที่ 3 ที่น่าสนใจอีกคือเรื่อง Digital Nomad จริงเกาะเต่าเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มี Digital Nomad เยอะมากถึงจะเดินทางยากเนาะเพราะเกาะเต่านะอินเทอร์เน็ตที่นี่แรงมากนะอย่างผมเองเนี่ยมาที่นี่ทำงานโคตร flow เลยสบายมากแล้วมี facility ครบหมดเลยรวมถึงอาหารการกินทุกอย่างราคาเนี่ยถูกกว่ากรุงเทพเห็นไหมว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าวันนี้เราทำธุรกิจหรือว่าเราทำการท่องเที่ยวอะไรก็ตามนะครับถ้าเรามี niche เพิ่มเข้าไปมันเหมือนกับการใส่ marketing เข้าไปใส่ storytelling เข้าไปมันก็เกิด value added ขึ้นมามันก็ทำให้ธุรกิจเติบโตขึ้นมันก็ success ได้แบบเกาะเต่าซึ่งเคยเป็นเกาะที่แบบว่าไม่มีใครสนใจเกาะห่างไกลเดินทางยากแต่ตอนนี้เกาะเต่ากลายเป็นเกาะที่ทำเงินปีหนึ่งนะครับประมาณ 8,000 ล้านบาทเลย